เรือลำนี้ออกแล้ว ยายแมวถามราคาแล้วยี่สิบสามยี่สิบสามยูโร รอบต่อไปบ่ายสองแล้วก็สี่โมงเย็นเนี่ย กาแฟกับ โดนัทจ่ายเอง ยายแมวถามราคาแล้วยี่สิบสามเท่ากันยี่สิบสามยูโรโอ้ยมาเมืองนี้สนุกเนาะ เขาพาเที่ยวรอบเกาะเลยนะ น่ะ ดูเถอะ นั่งเรือเที่ยวรอบเกาะน่ะ โอ้ย นั่งเรือเที่ยวรอบเกาะแกเอ้ย หน้าร้อนสนุกสนานดูสิ ไม่ได้นั่งแต่เดินไปกับเขา นี่ออกแล้วรอบเที่ยงออกแล้ว รอบเที่ยงเรือออกแล้วเพื่อนๆดู เรือออกแล้วรอบเที่ยง นั่งชมรอบเกาะแล้วก็ไป ปราสาทเนาะปราสาทที่มีประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ยกตัวอย่างเนาะยกตัวอย่างก็เหมือนบ้านเราพี่ไม้น่ะพาไปเที่ยวลิ่นนะ ลิ่นนะที่มันเป็นในประวัติศาสตร์ทาง บ้านเมืองเขานั่นแหละ ดูจ้ะโอ้ยไปแล้ว เรือออกเที่ยวแล้ว ฮาโซ
Niin, mutta sitten monta kertaa kun
<laughs> เอออีห่านนะ น่ะเขาออกเที่ยวแล้วดู สงสารยายแมวเนาะ <laughs> ไปแล้วรอบเที่ยงออกแล้ว ไปแล้วได้อีกเหลืออีกนุ่นลำนู้นก็ออกแล้วนุ่นเที่ยงนุ่น ออกแล้วสองลำใหญ่ๆดูเถอะ จะ สองลำใหญ่ๆออกไปแล้ว โอ้ยสะออนแก สะออนสะออน อืม